ตลอดโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบ ออนไลน์ที่จัดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ เป็นภาพก่อนวันงานและหลังวันงานของกิจกรรมบุญในแต่ละครั้งค่ะ เป็นกิจวัตรของพระธรรมยาตราตลอดเส้นทางพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานบุญพิธีจุดประทีปและพุทธบุตรธรรมยาตรา ภาพทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังการเตรียมงานแต่ละครั้งที่เราได้เห็นเป็นประจำอีกหนึ่งทีมที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือภาพของทีมงาน V-CARE ที่ได้รับภารกิจสำคัญในการทำหน้าที่ครั้งนี้ คือเตรียมปรับพื้นที่ทุกอย่างให้มีความสะดวกสบาย เรียบร้อยเพื่อรองรับงานบุญต้อนรับกิจวัตรพระธรรมยาตราค่ะ เป็นการเตรียมพื้นที่นั่งนะคะ ให้กับคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญที่เดินทางมาให้การต้อนรับพระธรรมยาตราภาพของทีมงาน V-CARE ค่ะ แม้ว่าจะมาจากต่างสถานที่กัน แต่ทุกท่านมีเป้าหมายเดียวกัน คือบูชาธรรมและเชื่อมสายบุญกับพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ ภาพทุกภาพของทีมงาน V-CARE นะคะ ที่ต่างตั้งใจรับบุญตามจุดต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมในการต้อนรับพระพุทธบุตรธรรมยาตราในวันถัดไป ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดกวาดถนน ปูเสื่อ มาร์กจุด ติดสติกเกอร์เว้นระยะห่างพื้นที่นั่งของผู้มาให้การต้อนรับพระธรรมยาตรา เพื่อเป็นการเตรียมนะคะ ให้เป็นความระเบียบเรียบร้อยค่ะ ให้ภาพที่ออกมาดูสวยงาม ในการที่จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบของผู้ที่จะเดินทางมาภายหลัง นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมงาน V-CARE ทุกท่านค่ะ ที่มีส่วนสำคัญในโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบ ออนไลน์ค่ะ และในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของทีมงาน V-CARE มาให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ
ในโครงการธรรมยาตราปีที่สิบนะคะก็อยู่ในส่วนของทีมงาน V-CARE นะคะในการปูเสื่อรองรับ ให้กับพระธรรมยาตรานะคะการเตรียมงานของเราก็ทุกครั้งที่มีการ เดินธรรมยาตราค่ะทีมงานก็จะ เริ่มปูเสื่อก่อนล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะคะเพื่อให้เส้นทางของเรานะคะมีความตรงเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะอมนอกจากนี้ก็ยังมีการติดเพชรนะคะเพื่อให้กับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนั่งให้เป็นแถวเป็นแนวนะคะอ่าตรงระยะห่างกันสามเมตรเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะส่วนในวันที่มีพิธีจุดประทีปอะค่ะทางทีมงาน V-CARE ก็ได้ไปปูเสื่อรองรับในการให้กับพระธรรมยาตราเพื่อประกอบพิธีจุดประทีป บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะ แล้วก็เพื่อรำลึกถึงอนุสรณ์สถานทั้งหมด เจ็ด แห่งนะคะ ในทุกๆครั้งเลยค่ะสำหรับความปลื้มใจที่ในการที่ได้มาเป็นทีมงานเบื้องหลังนะคะ เพราะว่าภาพเบื้องหลังอะค่ะก็จะเป็นภาพที่สำคัญเพื่อออกสู่งานเบื้องหน้าที่เป็นที่ประทับตาตรึงใจให้กับสาธุชนผู้มีบุญทุกคนทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้ยังเกิดแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มาพบเห็นในครั้งแรกนะคะ ว่าเส้นทางพระผู้ปราบมารนะคะหลวงปู่มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เขาก็จะเกิดความสงสัยว่าทำไมพวกเราผู้มีบุญทั้งหลายถึงได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาเพื่องานนี้นะคะ เพื่อเกิดความสงสัยแล้วเขาก็จะได้มาศึกษาวิชาธรรมกายตามเส้นทางพระผู้ปราบมารที่หลวงปู่ได้ทำไว้นะคะ
ก็ขอพูดถึงเกี่ยวกับ ความปลื้มใจและก็ความสำเร็จในการเตรียมงานธรรมยาตรานะครับ ก็ขออนุญาตเท้าความไปถึง ปีแรกนะครับของของ โครงการธุดงค์ธรรมยาตรานะครับ พอหลวงพ่อประกาศว่าจะมีโครงการธรรมยาตราก็รู้สึก ปลาบปลื้มปิติใจครับที่จะได้ไปต้อนรับพระธรรมยาตราตามเส้นทางของพระผู้ปราบมารนะครับ แต่พอช่วงนั้นตัวเองกำลัง อบรมอาสาฟื้นฟูอยู่ครับ ก็มีทีมพี่เลี้ยงมาแจ้งว่า เราจะได้เป็นทีม V-CARE ได้ช่วยปูเสื่อต้อนรับพระธรรมยาตราก็ยิ่งรู้สึกปลื้มขึ้นไปใหญ่ครับ เพราะว่าแทนที่จะได้ ไปนั่งต้อนรับพระก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการธรรมยาตรานะครับ ได้ปูเสื่อต้อนรับธรรมยาตราครับ ก็ทำให้รู้สึกปลื้มเป็นพิเศษนะครับ ในได้มามีส่วนร่วมในการปูเสื่อต้อนรับพระธรรมยาตราครับ เพราะว่า V-CARE ครับก็จะทำหน้าที่ตั้งแต่ยังไม่มีสาธุชนมาครับ มาเตรียมงานรอมาปูเสื่อรอครับ จนสาธุชนเริ่มทยอยมานั่งประจำพื้นที่ มีดอกไม้มาลงนะครับ เราจะได้เห็นทุกทุกขั้นตอนเลยครับ แล้วก็ จนพระธรรมยาตราเดินผ่านนะครับ V-CARE ก็ยังประจำอยู่ประจำที่ครับ เพื่อที่จะดูความเรียบร้อย แล้วก็คอยเก็บงานเก็บดอกไม้เก็บเสื่อให้เรียบร้อย ให้ทุกอย่างเหมือนก่อนเริ่มงานทุกอย่างเป็นปกติครับ V-CARE จะเป็นผู้ที่มาถึงทีแรกและกลับเป็นคนสุดท้ายในทุกๆจุดของ โครงการธรรมยาตรานะครับ ก็เลยรู้สึกปลื้มปิติเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเราได้มีส่วนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบจริงๆของโครงการในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดนะครับ
ปลื้มพันล้านปลื้มปลื้มนับอสงไขยค่ะ เพราะว่าในส่วนของ V-CARE เรามาจาก อาสาฟื้นฟูที่มีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ แต่ละคนก็ได้ชวนพระท่านมาบวชแล้ว และได้ตามมาอุปถากในการปูเสื่อให้ท่านเดิน เพราะฉะนั้นความปลื้มของเรายิ่งทับทวีค่ะ ที่ได้เห็นพระที่เราชวนมาท่านได้เดินบนเสื่อที่เราปู และเราปูให้พระเดินแต่ละเส้นทางด้วยความปลื้มด้วยความปิติได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้เป็นต้นบุญต้นแบบของเราในการสร้างบารมี สิ่งนี้เราตระหนักกันดี ทุกคนก็จะมีความปลื้ม แล้วก็ได้ปูเสื่อให้สาธุชนนั่ง แล้วเราก็ติดสติกเกอร์เพชรให้สาธุชนได้นั่งนะคะ ความปลื้มในในการรับบุญในครั้งนี้ของเรายิ่งทับทวีเข้าไปอีกนะคะ เรามีความเป็นทีม เราก็คือ วี อาร์ วัน เพราะทุกคนก็เป้าหมายเดียวกัน คือเชื่อมเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่อะค่ะ แล้วหลังหลังจากที่เราเตรียมงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเก็บงาน การเก็บงานของเราก็ยิ่งอเลิศเบิกบานนะคะ ถึงจะดึกแค่ไหนหรือ เอ่อนานแค่ไหนเราไม่เหนื่อยล้า เรามีแต่ความปลื้มปิติใจนะคะ เพราะเรารู้ว่าบุญนี้ใหญ่มากจริงๆค่ะ สามารถให้ให้หมู่คณะเราเอ่อลูกพระธรรมของเราที่เข้าวัดมาช้าได้บุญเอ่อธรรมยาตรากับเราด้วย ทุกท่านที่ได้มามีส่วนร่วมไม่ว่าจะได้มาช่วยเตรียมงาน ช่วยเก็บงานหรือได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราค่ะ บุญนี้บุญใหญ่มากค่ะ สามารถที่จะปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ของทุกคนได้เลยค่ะ การลงพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะมีแค่ในบริเวณวัด เมื่อเราเตรียมงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งมองภาพที่มีพระธรรมยาตราท่านเดินบนเสื่อที่เราปู เราก็อนุโมทนาด้วยความปลาบปลื้มใจ ที่เราได้เตรียมงานในส่วนนี้คือเราเรารู้สึกว่าเราอ่ะมีมีส่วนในบุญตรงนี้อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมในทุกระยะเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ V-CARE เนี่ยพอเสร็จสิ้น งานธรรมยาตรานี้เราก็ยังมีการเก็บเสื่อล้างเสื่อตากเสื่อเพื่อไปเก็บใช้ในงานคราวต่อไปค่ะ เป็นการรักษาสมบัติพระศาสนาอีกอย่างหนึ่งของเราทีม V-CARE ค่ะ